ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ทำนาย ดวงความลับของมือที่3และคนรักของคุณว่าเขาสองคนเนี่ยพยายามปกปิดความลับ นะเรื่องของตัวเองอ่ะไม่ให้นะคะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้เนี่ยเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะมาล้วงความลับของมือที่3กับล้วงความลับของคนรักเก่าของคุณนะคะว่าเขาปกปิดเรื่องอะไรกันอยู่นะตอนนี้เวลานี้ มีเฮนะคะรักสามเศร้าเราหลายๆคน ส่งผ่านพลังงานคุณเข้ามาอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำแอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรกรเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ลิบาราศีตุลธาตุลม แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องของคุณและเขาเรา2 3คนมี5 20 8 7 4 25 2 แล้วก็ 26 นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทาง ฟังเพื่อความบันเทิงเริงใจ นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่า คนรักเก่าของคุณและมือที่3เนี่ยเขารู้ความลับอะไรของคุณไหมนะคะ อะไรที่มันเป็นความลับเกี่ยวกับคุณที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือความลับของคุณอะที่คุณปกปิดอะนะมีเรื่องอะไรไหมที่เขา รับรู้เรื่องราวความลับเกี่ยวกับคุณนะคะ รู้อะไรเกี่ยวกับคุณอาจจะเป็นการที่คนรักเก่าของคุณเนี่ยเคยพูดความลับเกี่ยวกับคุณให้มือที่3ฟังก็ได้นะ ไม่ชอบไม่ใช่ ก็เลื่อนผ่านไปฟังเนื้อเรื่องของมือที่3กับคนรักเก่าของคุณได้เลยนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้เราเอาตามน้ำไพ่นะทุกคน ไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัว และก็ไม่ได้มี นะชื่อใครและไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใครด้วย เป็นการอ่านเป็นการทำนายเป็นการพยากรณ์ นะเป็นการแปลความหมายไพ่ยิปซี ความลับของคุณที่คนรักของคุณและมือที่3รู้เป็นเรื่องอะไรมาดูกัน เป็นอดีตก็ได้ปัจจุบันก็ได้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปรู้ได้ยังไงเนาะ อาจจะเป็นการสืบการส่อง คนรักเก่าของคุณและมือที่3เขารู้ความลับเกี่ยวกับคุณเขาบอกว่าเหมือนเข้าข้างตัวเองเลยเนาะความลับของคุณเนี่ยเขาบอกคุณน่ะ move on จากเขาไม่ได้หรอกคุณลืมที่จะรักเขาไม่ได้หรอกคนรักเก่าของคุณบอกนะคนรักเก่าของคุณไปพูดกับมือที่3ว่าคุณยังไม่ move on จากเขาเลยคุณยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่เลยคุณยังรักเขาอยู่นะคนรักเก่าของคุณบอก และคุณนะคะก็มีลักษณะของความมีนิสัยของความเป็นเด็กนะคะใครบอกว่าคุณเนี่ยมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคุณมีนิสัยความเป็นเด็กนะคะบ้องแบ๊วหรือว่าหน้าเด็กก็ได้นะความลับของคุณหน้าเด็กนิสัยเด็กนะคะดูใสซื่อดู innocent นะแต่ที่แบบเห็นทำงานเห็นมีความรู้ความสามารถเนี่ยโอ้ยก็เพราะว่าทำงานหาเงิน นะคะทำตัวเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แต่จริงๆแล้วมีนิสัยของความเป็นเด็ก ขี้เหนียวประหยัดนะคะใช้ชีวิตแบบขี้เหนียวประหยัดอดออม นะคะแล้วก็ไม่ชอบไปไหนนะไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบดื่มไม่ชอบกินนะคะใช้ชีวิตอยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ในบ้านไม่กินไม่เที่ยวไม่ดื่มประหยัดเก็บเงินนะคะใช้เงินประหยัดวางแผนชีวิตการเงินดี นะคะแล้วก็สองคทาเนี่ย เขาบอกว่าคุณไม่มีอนาคต คนรักเก่าของคุณบอกว่าตอนอยู่กับคุณอ่ะดูไม่มีอนาคต ดูไม่สดใสดูเป็นเด็กอ่ะดูแบบคือทำงานหาเงินแล้วก็เป็นคนที่ไม่คิดจะลงทุนไม่คิดจะทำอะไรเลย นะไม่ลงทุนกับตัวเองไม่ทำงานหาเงินนะหรือว่าไม่มีธุรกิจอะไรเลยก็ได้นะหรือว่าเขาบอกว่าคุณเนี่ย อยู่บ้านเฉยๆก็ได้บางท่านตอนที่คุณนะกับสามีเก่าของคุณเนี่ยคุณอยู่บ้านเฉยๆคุณไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยใช้เงิน ประหยัดนะคะแล้วความลับของคุณก็คือดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัว นะหรือว่าดูมีเงินอะนะคะภายนอกดูเหมือนมีเงินดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแต่จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากไปทำอะไรเลยไม่ได้ออกไปทำอะไรนะ ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวที่ไหนไม่ค่อยอยากจะไปที่ไหน นะคะแล้วก็ประมาณที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครไม่ค่อยจะมีเพื่อนเขาบอกแบบนี้นะไม่ค่อยสนิทกับใครไม่ค่อยมีคนเข้ามาหาไม่มีคนมาพูดมาคุยด้วยไม่มีคนมาจีบนะคะมองว่าถ้าแบบว่าคุณเป็นคนทำงานเนี่ยก็คือไม่ค่อยสนใจความรักไม่ค่อยมีคนมาจีบสักเท่าไหร่ไม่เปิดใจ คนรักของคุณไปพูดนะคะให้กับมือที่สามฟังบอกว่าคุณคือแบบเป็นคนที่ดูนิ่งๆดูเงียบๆแต่นะคะแต่ไม่ดุนะดูเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแต่ดูไม่มีอะไรดูใจดีนะคะไม่ได้ดุ นะคะเห็นนิ่งๆเงียบๆแบบนั้นนะคือแบบเห็นหน้าบึ้งหรือว่าเงียบนะชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวเงี้ย นะก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยไม่ดุเลยใจดีมากนะคะแล้วตัวของคุณเนี่ยคือ The Wheel of Fortune น่าจะเป็นในเรื่องของยังไม่ลืมอดีตเนาะ เป็นในเรื่องของการที่ ยังคิดถึงอดีตอยู่ยังเสียดายอดีตอยู่ยังไม่ลืมอดีตนะยังไม่ move on ยังไม่ไปสู่อนาคตข้างหน้ายังจมปักอยู่กับความทุกข์หรือว่าปัญหาในอดีตหรือแม้กระทั่งคนรักของคุณก็มองว่าคุณเนี่ยยังรักเขาอยู่นะไม่ยอมไปเปิดใจให้ใครเลย นะไม่มีความรักความสัมพันธ์ใดๆเลยนะคะนี่คือความลับของคุณแล้วบอกว่าคุณยังลังเลสับสนนะคุณยังไม่มั่นใจ นะคะคุณดูเหมือนกับว่า จมปักอยู่กับอดีตอะ The Moon นะคะคลุมเครือชีวิตแบบไม่ยอมเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีความรักครั้งใหม่ นี่คือความลับของคุณที่เขาพูดถึงคุณนะคะ ทั้งมือที่สามและคนรักเก่าของคุณนั่นแหละเป็นการที่แบบ นินทาคุณเมาส์มอยคุณเนาะนะคะ ประมาณที่ว่าเขาอาจจะส่องผ่านโซเชียลก็ได้ เห็นว่าคุณทำแต่งานหาแต่เงิน ไม่ค่อยที่จะใช้เงินหรือว่าเก็บเนื้อเก็บตัวประหยัดเงินอะไรเงี้ย ไม่ค่อยจะไปไหนมาไหน ไม่ค่อยจะมีเพื่อนมีสังคมก็เลยไม่มีความรักก็เลยไม่เปิดใจให้ใคร เดี๋ยวเราจะมาล้วงความลับ ของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณกันว่าเขาอะปกปิดอะไรกัน นะเขาไม่อยากให้กันและกันรับรู้เรื่องราวอะไรของกันนะคะ ปกปิดอะไรอยู่เนาะนี่ นะคุณต้องไปเรียกมือที่สามมาฟัง ว่าคนรักเก่าของคุณปกปิดเรื่องอะไรเกี่ยว ไม่ให้มือที่สามรับรู้เรื่องของเขานะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมดีกว่านะทุกคนนะคะ เดี๋ยวถ้าแบบว่าถึงเวลานะความจริงมันก็จะเปิดเผยเองนั่นแหละนะหรือว่าคลิปอาจจะลอยไปหามือที่สามกับคนรักเก่าของคุณก็ได้ค่ะ มาดูกัน ฝั่งซ้ายเป็นของคนรักเก่าของคุณฝั่งขวาเป็นของมือที่สามนะขวาไม่เหมาะนะคะ ของคนรักเก่าของคุณเอาไว้ทีหลังเราจะมาอ่านความลับของมือที่สามก่อน ความลับของมือที่สามที่ปิดบังคนรักเก่าของคุณเป็นเรื่องอะไร เก้าดาบเครียดโอ้โหนะนอนโหยหวนกลางคืนมือที่สามอ่ะนอนโหยหวนกลางคืนน่ะทุกคนเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เขาอยากได้ไงชีวิตรักที่สมหวังชีวิตรักที่มีความสุขอยากจะเป็นคุณหญิงอยากจะเป็นคุณนายอยากจะเป็นคนรวยนะคะอยากจะให้คนรักเก่าของคุณเปย์เงินเปย์ทองแต่ไม่ได้ นะคนรักเก่าของคุณไม่เปย์ไม่มีเงินเปย์แล้วตัวเองก็ต้องไปหาเองด้วยนะ <laughs> คนมือที่สามก็ต้องไปหาเงินเองด้วยนะ ปกปิดปิดบังอะไรเนี่ย น่าจะเป็นในเรื่องของ คนมือที่สามนะคะอยากได้ อยากมีชีวิตรักใหม่ ประมาณที่ยังอยู่กับคนรักเก่าของคุณแต่อยากมีชีวิตรักใหม่แต่เผอิญว่า คนรักเก่าของคุณเนี่ยนะคะน่าที่จะไม่ให้ไปเนาะ น่าที่จะไม่ยอมให้มือที่สามไปเหมือนเขามีวิบากกรรมร่วมกันน่ะ แล้วมือที่สามก็อยากจะไปมีความรักความสัมพันธ์ใหม่อยากจะไปเปิดใจไปเปิดโอกาสนะให้กับตัวเองได้เจอคู่รักคนรักใหม่ได้เจอสายเปย์นะได้เจอคนที่แบบมามอบความรักมามอบความสุขให้แต่ก็นะคะไม่สามารถไปจากคนรักเก่าของคุณได้แม้จะพยายามที่แบบเหมือนดิ้นรนกระเสือกกระสนนะคะ ออกไปนอกบ้าน นะไปอ่อยไปอ้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ก็ไม่มีใครที่จะแบบ มาทำให้มือที่สามหลุดพ้นจากเงื้อมมือของคนรักเก่าของคุณได้เลย อารมณ์ที่เขาเป็นคู่เวรคู่กรรมกันอะนะคะ แต่มือที่สามคือเหมือนกับว่า อยากจะเจอคนที่ดีกว่าคนรักเก่าของคุณอะแต่สุดท้ายท้ายที่สุดก็นะคะ ได้คนเจ้าชู้อย่างคนรักเก่าของคุณไปครอบครองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาแบบ คือเขาคิดไว้อะ คือเขาคิดว่าเขาอยากจะได้สายเปย์อยากจะเจอคนที่รักเขา อยากจะเจอคนที่แบบให้เงินให้ทอง ให้ทรัพย์สมบัติให้เขาเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรเงี้ยนะแต่ท้ายที่สุดแล้วมาเจอคนรักเก่าของคุณเนี่ยแห้วเลย นะคะ อารมณ์ที่เหมือนกับว่าจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาปกปิดคนรักเก่าของคุณอยู่ แล้วคนรักเก่าของคุณก็ ไม่ได้เป็นอย่างที่มือที่สามต้องการด้วย นะคะ แต่ มือที่สามนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตัวเองสวยให้ตัวเองหล่อให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์เพื่อที่จะมัดใจคนรักเก่าของคุณ นะคะ เพื่อที่ทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยคือแบบตกหลุมรักเขานะ มีการที่แบบทำสวยทำหล่อด้วยนะ มีการที่ทำให้คนรักเก่าของคุณลุ่มหลงนะคะ มีคำพูด มีการที่ขายฝันนะเป็นการขายฝันให้คนรักเก่าของคุณมาตกหลุมรักเขานะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะมือที่สามขายฝันให้คนรักเก่าของคุณ พอคนรักเก่าของคุณเลิกกับคุณมานะคะ มาอยู่กับมือที่สามแล้วเกิดอะไรขึ้น นะคะ ฝันที่รอนะคะ ต้องรอไปก่อนนะ คนรักเก่าของคุณเนี่ยเหมือนถูกมือที่สามขายฝันน่ะ พอมาอยู่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ไง ไม่เห็นจะดีอย่างที่พูดเลย ไม่เห็นจะสวย ไม่เห็นจะเลิศ ไม่เห็นชีวิตจะดีเลยประมาณนะมือที่สามปิดบังก็คือ ขายฝันให้กับคนรักเก่าของคุณตั้งแต่แรกอะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องการนะเหมือนคาดหวังอะไรบางอย่างจากคนรักเก่าของคุณ แล้วก็ไปขายฝันให้คนรักเก่าของคุณมาอยู่กับเขาพออยู่ไปอยู่มาแล้วนะคะไม่ได้ดังที่ใจคิดเนาะนะคือมือที่สามขายฝันน่ะ นี่คือความลับนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้มีอย่างที่พูดหรอก ไม่ได้เป็นไม่ได้แบบเหมือนร่ำรวย หรือว่าไม่ได้มี บางสิ่งบางอย่างที่ลงทุนไว้หรอกนะ เป็นในเรื่องของการที่แบบว่า เอ้ย ที่บ้านน่ะ มีที่มีทางเยอะ ที่บ้านน่ะปลูกไร่มันสำปะหลังที่บ้านปลูกอ้อยที่บ้านทำไร่ทำสวนอะไรเยอะแยะมากมาย ขายฝันให้คนรักของคุณบอกว่า เฮ้ยไปอยู่กับฉันเนี่ย ฉันไม่ได้หวังอะไรจากเธอนะ คือฉันน่ะมีทุกอย่างหมดแล้ว แล้วคนรักของคุณก็ตกหลุมพรางมือที่สามนะคะ มือที่สามขายฝัน จริง ๆ แล้วไม่รู้มีเปล่านะ และมือที่สามปกปิดอะไรคนรักเก่าคุณ มือที่สามนะคะ มีการที่เหมือนกับพูดหรือว่าทำสัญญาว่า จะไม่ผูกมัด จะไม่ผูกมัดคนรักเก่าคุณประมาณที่แบบมาให้อยู่เฉยๆอยู่ด้วยกันเฉยๆไม่ต้องมีสถานะอะไรก็ได้เธอมาอยู่กับฉันฉันไม่เรียกร้องอะไรจากเธอฉันไม่ต้องการสถานะอะไรจากเธอเห็นไหมนะคะไม่ต้องการเป็นภรรยาไม่ต้องการเป็นสามีไม่ต้องการมีสถานะไม่ต้องการจดทะเบียนสมรสแต่อยู่ไปอยู่มาสร้างครอบครัว กับคนรักเก่าของคุณเฉยเลยนะคะพอสร้างครอบครัวแล้วนะคะสุดท้ายแล้วก็รู้ความจริงว่าโอ้โหนะคะถูกมัดมือชก นะคะไม่รู้นะแอบไปจดทะเบียนสมรสหรือว่ามีลูกอ่ะปล่อยให้มีลูกนะ ประมาณนี้แบบว่าตอนแรกบอกว่าจะไม่เอาอะไร จะไม่ผูกมัดอะไรเลยเธอสามารถกลับไปหาคนรักเก่าของเธอได้นะประมาณเนี้ยมือที่สามขายฝันให้คนรักเก่าของคุณนะคะบอกว่าเธอสามารถกลับไปหาภรรยาเก่าสามีเก่าเธอได้นะกับฉันเนี่ยฉันไม่เอาอะไรเลยจากเธอเลยฉันไม่คาดหวังสถานะแต่อยู่ไปอยู่มานะคะมือที่สามมัดมือชกคนรักเก่าของคุณซะงั้นนะปล่อยให้มีลูกปล่อยให้กฎหมายมาครอบคลุมคนรักเก่าของคุณจดทะเบียนสมรสนะแล้วคนรักเก่าของคุณก็กลับมาหาคุณไม่ได้ นะคะปกปิดเนาะ และ มือที่สามปกปิดเรื่องอะไรกับคนรักเก่าของคุณมือที่สาม น่าที่จะมีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์คือ การที่พูด หรือว่าทำให้คนรักเก่าคุณละอายแล้วก็เกรงกลัวต่อบาป นะคะในกรณีที่คนรักเก่าคุณเนี่ยไปอยู่กับมือที่สามนะคะแล้วคนรักเก่าคุณคิดถึงคุณนะคิดอยากจะกลับมาหาคุณนะคะมือที่สามก็จะบอกว่า เธอ กลับไปอยู่กับภรรยาเก่าของเธอเหรอกับลูกของเธอเหรอ แล้วเธออย่าคิดนะว่าเธอจะไม่มีวิบากกรรมติดตัวไป อารมณ์นี้นะคะ เธอมาอยู่กับฉันก็เหมือนเธอมาสร้างเวรสร้างกรรมกับฉัน เธอทำให้คนรักเก่าของเธอผิดหวังอกหักเสียใจแล้วเธอคิดว่าคนรักเก่าของเธอภรรยาเก่าของเธอเนี่ยเขาจะให้อภัยเธอเหรอ นะนอกจากเธอจะอยู่กับฉันไปตลอดชีวิตนะคะมือที่สามแอบอ้างบาปบุญคุณโทษ มือที่สามพูดถึงในเรื่องของการที่ให้คนรักเก่าของคุณรับผิดชอบชีวิตเขา นะคะมาอยู่ด้วยกันกับเขาตั้งนานเนี่ยมาสร้างหลักปักฐานมาอยู่เป็นครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วจะทิ้ง เขามาหาคุณกลับคืนมาหาคุณไม่ได้นะ มือที่สามบอกว่าเธออย่าคิดนะว่าเธอจะหลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรม กรรมจะตามติดตัวเธอไปแม้เธอจะกลับไปหาคนรักเก่าของเธอก็ตาม ฉันนะไม่มีความสุขนะฉันนะจะเหมือนกับว่าสาปแช่งเธออารมณ์เนี้ยนะมือที่สามแบบจะพูดเหมือนประมาณที่คนรักเก่าของคุณ ถ้ากลับมาหาคุณมาอยู่กับคุณก็คือวิบากกรรมนะก็เกิดขึ้นกับเขาอยู่ดีและเกิดขึ้นกับคุณด้วยอารมณ์นี้นะคะประมาณที่แบบว่าทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยแย่งชิงคนรักเก่าของคุณไป นะคะแล้วก็ไปเจอวิบากกรรมแล้วก็พูดให้คนรักเก่าของคุณกลัวในเรื่องของผลกรรม ที่ทำกับเขาด้วยถ้าหากคิดจะกลับมาหาคุณนี่คือสิ่งที่มือที่สามพยายามพูดพยายามบอกคนรักเก่าคุณนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือแบบไม่รู้กรรมใครอะนะคะถ้าแบบทำต่อไปก็คือกรรมของคนนั้นแหละก็เลยเป็นสิ่งที่มือที่สามพูดแล้วก็ขู่ให้คนรักเก่าคุณกลัวในเรื่องของวิบากกรรมไงไม่อยากจะให้กลับมาหาคุณนะคะอันนี้คือความลับนะ <laughs> ขู่แล้วก็กลัวนะคนรักเก่าคุณก็คงจะกลัวแหละนะคะและมือที่สามก็กลัวว่าคนรักเก่าคุณจะทิ้งเขามาอยู่กับคุณด้วยนะคะ ต่อมา คนรักเก่าคุณปกปิดปิดบังความลับอะไรนะคะไม่ให้มือที่สามรู้5คาถา เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคนรักเก่าคุณกับมือที่สาม มีบุคคล นอกนะคะญาติพ่อแม่พี่น้องสังคมที่รับรู้เรื่องราวทุกอย่างนะที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของคนรักเก่าคุณ นะที่นอกใจคุณมาอยู่กับมือที่สามนะคะแล้วคนรักเก่าคุณก็พูดประมาณที่บอกว่ามือที่สามน่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณ นะกับคนรักเก่าคุณเลิกกันเพราะว่ามือที่สามเนี่ย นะคะมีในเรื่องของการแบบมีอะไรลึกซึ้งกันกับคนรักเก่าคุณแล้วก็คือมันก็ตบมือข้างเดียวไม่ดังแล้วแหละนะคะแล้วคนรักเก่าคุณก็เหมือนกับประมาณที่โยนความผิดให้กับมือที่สามว่ามือที่สามเนี่ยคือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะเข้ามาต้องการที่จะทำให้คุณและคนรักเก่าคุณเลิกลากัน นะคะคือใช้เสน่ห์ใช้ในเรื่องของเซ็กใช้ในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเพื่อได้ครอบครองตัวเขาเขาก็รู้เขารู้ว่ามือที่สามต้องการสิ่งนี้ทำเพื่อสิ่งนี้ทำทุกอย่างนะคะคือต้องการที่จะให้คนรักของคุณเลือก นะคะต้องการที่จะให้คนรักของคุณจบกับคุณเพื่อที่จะมาอยู่กับเขาเขาก็เลยทุ่มเททุกอย่าง นะคนรักของคุณไปพูดโพธนา นะให้มือที่สามอับอายขายขี้หน้านะคะประมาณที่ก็เพราะมือที่สามนี่แหละไม่ใช่เพราะเขาคนเดียวนะมือที่สามอยากได้เขาเป็นสามีไงมือที่สามอยากได้เขาเป็นภรรยาไงนะคะแล้วก็เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกตอนแรกมือที่สามบอกว่าไม่ได้ต้องการอะไร มือที่สามบอกกับคนรักเก่าคุณอะแล้วคนรักเก่าคุณก็ไปบอกเครือญาติบอกว่ามือที่สามไม่ได้ต้องการอะไรแค่อยู่ด้วยกันไปเฉยๆแต่ท้ายที่สุดมือที่สามกลับคิดวางแผน นะคะทำทุกอย่างให้คนรักเก่าคุณเนี่ย อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะอย่างเช่นนะคะในเรื่องของการที่มือที่สามพยายามที่จะเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ มือที่สามหึงและหวงแสดงออกถึงความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะให้คนรักเก่าคุณลืมคุณไง แล้วเพื่อที่จะมาอยู่กับมือที่สามไปตลอดชีวิตนะคะทั้งที่มือที่สามรู้อ่ะ คนรักเก่าคุณบอกกับมือที่สามแล้วว่าเขาอ่ะไม่ได้โสด เขามีลูกมีเมียแล้วเขาแต่งงานมีครอบครัวอยู่แต่มือที่สามบอกว่าไม่เป็นไรฉันรับได้ ฉันอยู่ได้นะถ้าแบบอยากจะกลับมาหาลูกหาเมียเนี่ยกลับมาเลยนี่คือสิ่งที่มือที่สามพูดกับคนรักเก่าคุณแต่ท้ายที่สุดแล้วเรื่องมันก็บานปลายแล้วทำให้คนรักเก่าคุณต้องไปอยู่กับมือที่สามโดยถาวรนะคะ มันคือความลับเนาะคนรักเก่าคุณเหมือนโทษมือที่สามเลยเธอ นะโยนความผิดให้มือที่สามทั้งนั้นไม่โทษตัวเองไม่โทษนะตัณหาราคะของตัวเองไม่โทษความมากๆของตัวเองไปโทษมือที่สามเห็นไหม คนรักเก่าของคุณบอกว่า วันนั้นที่เขาเมา วันนั้นที่เขาแบบเสียใจ วันนั้นที่เขาทะเลาะกับคุณ แล้วเขาเมา แล้วเขาก็ไปเจอมือที่สามที่ร้านนะคะร้านเบียร์ร้านเหล้าอะไรก็ว่าไปแล้วมือที่สามก็ปลอบใจเขา นะคะ เอาอกเอาใจเขาทุกอย่างสารพัดเสนอเนื้อเสนอตัวมาให้เขาจนมันเกิดเจ็ดดาบขึ้นมา ในช่วงเวลาที่คนรักของคุณมีความรู้สึกแบบอบอุ่นจากมือที่สามก็ได้พูดคุยกัน นะก็ได้ตกลงปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของคุณนี่แหละแล้วมือที่สามก็ตกลงปรงใจ นะชนแก้วนะคะเชียร์เชียร์ อย่างนี้เลยนะคะกับคนรักเก่าของคุณแล้วก็กลายเป็นรักซ้อน นะแต่ก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ เรียกว่ามากกว่าเพื่อนนะแต่ก็ยังไม่ใช่ภรรยาสามีคนรักเห็นไหมเป็นรักซ้อนนะรักสามเศร้า แล้วมือที่สามก็เข้ามาในรูปแบบนี้แหละคนรักเก่าของคุณบอกเขาเมา แล้วเขาก็ได้รับการปลอบประโลมใจจากมือที่สามนะคะในช่วงเวลาที่แบบเขาต้องการกำลังใจ เจอมือที่สาม support แบบเชียร์นะคะก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณลุยเลย นะเขาไม่โทษตัวเองเนาะว่าเขาแบบ คือเก้าถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานของความเจ้าชู้ความมากๆกิเลสตัณหาเมาด้วยแหละนะคะดื่มด้วยเมาด้วยแต่ไปโทษมือที่สามเป็นคนเดียวว่ามือที่สามเข้ามาเสนอตัวนะคะและคนรักเก่าของคุณความลับเขาบอกว่าเขาอ่ะ เก็บอาการเก็บความรู้สึกแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีตังค์เขาบอกมือที่สามเนี่ยเขาขอคำปรึกษาจากมือที่สามเขาบอกเขาไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์นะน้องพี่ไม่มีตังค์ที่แบบจะเลี้ยงดูปูเสื่อเธอนะเห็นพี่มีหน้าที่การงานดีขนาดนี้พี่ก็ไม่ได้มีเงินเก็บมีเงินออมอะไรแล้วมือที่สามบอกว่าไงไม่เป็นไรพี่หนูดูแลพี่ได้ นะเห็นไหม มือที่สามแบบไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยกันด้วยความรัก แล้วมือที่สามก็พยายามทำทุกอย่างนะคะงัดดาบออกทั้งหมด งัดความทุกข์ความทรมานของคนรักเก่าคุณปนเปื้อคนรักเก่าของคุณทุกอย่าง แม้คนรักเก่าของคุณบอกว่าพี่ไม่มีตังค์นะน้องนะแต่มือที่สามก็ช่วยทุกอย่าง น้องมีตังค์อ่ะพี่นะเอาไปเถอะเอาไปกินข้าวเอาไปซื้อบุหรี่เอาไปซื้อ อะไรนะกาแฟ นะคะ ประมาณนี้มือที่สามทำทุกอย่างเลยเพื่อให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยถอนดาบที่แบบปิดกั้นตัวเองนะออกไปแล้วคนรักเก่าของคุณก็เปิดใจไปอยู่กับมือที่สามเป็น The Lover นะคะพอมือที่สามมาในรูปแบบของการที่เอาอกเอาใจปฏิบัติพัดวีเด็กเอ็นนะคะมือที่สามมาในรูปแบบของเด็กเอ็นนะคะดูสิกลายเป็นรักแรก ให้กับคนรักเก่าของคุณท้ายที่สุดก็กลายเป็น The Lover คนรักเก่าของคุณตกหลุมพราง ตกหลุมรักมือที่สามไปในที่สุดนี่คือความลับที่คนรักเก่าของคุณอยากจะบอกกับคุณว่า ตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมือที่สามเข้ามาเองทั้งนั้นเลยนะเพียงแค่เขาก็คือแบบผู้ชายคนหนึ่งอ่ะผู้ชายแบบผ้าขาวอ่ะผ้าขาวที่บริสุทธิ์ <laughs> ขาวตรงไหนก่อนนะคะเป็นผ้าขาวที่บริสุทธิ์บอกมือที่สามแล้วว่ามีครอบครัวแต่หล่อนก็ยังเข้ามาอยู่เห็นไหมนะไม่ใช่ว่าพี่ไม่ปิดกั้นพี่น่ะดาบปักรอบเต็มตัวแล้วพี่ไม่เปิดให้เขาเข้ามาแต่เขาก็พยายามที่จะงัดดาบออกนะพี่ก็เลยต้องเปิดใจเขางัดดาบออกหมดแล้วอะไรอ่ะจะมีอะไรมาปกปิดปิดบังอีกนะคะงัดดาบออกซะขนาดนี้ก็เชื่อใจสิก็ไว้ใจสิก็เลยเปิดใจคบกับมือที่สามแล้วก็ขนข้าวขนของไปอยู่กับมือที่สาม นะนี่คือความลับ ที่คนรักเก่าคุณอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายที่แบบเริ่มต้นนะคะเขาอยากจะอธิบายให้คุณรู้ไงว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเริ่มต้นมือที่สามเป็นคนเริ่มต้นทุกหมดทุกอย่างตั้งแต่แรกตั้งแต่ปักเสาเข็มนะคะ ยันแบบสร้างหลังคาบ้านอารมณ์นี้เลย เขาไม่มีอะไรเลยนะคะเขาก็เลยคิดว่ามือที่สามคือรักเดียวรักบริสุทธิ์รักที่จริงใจของเขา นะคะมือที่สามเอาชนะหัวใจของคนรักเก่าของคุณโดยที่คนรักเก่าของคุณไม่มีอะไรติดไม้ติดมือติดตัวไปเลยแม้แต่สลึงแดงเดียวนะคะนี่คือสิ่งที่มือที่สามทำกับคนรักเก่าของคุณเนาะเราต้องยอมรับเรายกมือให้มือที่สามนะคะว่าเธอเลิศมากนะเธอเทิดทูนความรักมากนะเธอจริงใจมากเธอมีความอยากได้สามีชาวบ้านด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความรักของเธอนะ เอาไปเลยนะนี่คือนะความลับของคนรักเก่าของคุณและมือที่สามนะคะฟังสนุกสนุกขำๆไม่ซีเรียสไม่เครียดขอบคุณทุกการติดตามค่ะ